ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นี่ มือกีตาร์หรือพี่เชนี่เขามีอุ้งมือที่สุดยอดมากเลยเนี่ย ดูจากการ จับ power chord นี่มันเยี่ยมไปเลยทีเดียว นิ้วเขานี่สามารถเร็วกว่าแสงอีก นี่ขนาดเวฟไอปัด ฟ้าสูบยังตามไม่ทันเลยทีเดียว นี่เห็นที่การโยกหัวนี่คือโชว์ว่าฉันเป็นสันติบาตเนี่ย ส่วนนี่คือมือเบสนี่มิสเตอร์เดฟนี่หรือไอเมนนี่ โชว์จับคอร์ดผิดเนี่ย นี่นี่มือ นักร้องนี่ชอบหันหลังให้กรรมการเนี่ย นี่คือนี่โดมปกรณ์ลำเนี่ยนี่กำลัง ตีแช่แช่นี่ยังเร้าใจเลยทีเดียวเนี่ย ขาของเขาและมือนี่สัมผัสกันอย่าง เหมือนกับซ้อมมาเป็นสิบสิบปีเลยทีเดียว นี่ นี่ก็อึมอึมอ้ำอ้ำเนี่ยร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยให้ตายสิพระเจ้าเนี่ย